สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อวันของคุณมาถึงแล้วนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนเลยที่ support กันตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์อะไรใดๆก็ตามนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเช็ค energy กัน เอ้ย เช็คเลขที่เกี่ยวข้องลัคนาราศีหรือว่าวันที่เกี่ยวข้องกับคุณกันนะคะ อาจจะมีเสียงแบบข้างนอกแทรกมานิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างหน้าเขาน่าจะทำแบบเป็นอะไรเกี่ยวกับเหล็กๆอะไรสักอย่างอะ <laughs> อ่ะ มาดูกันค่ะ คลิปนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเฟิร์สจะต้องออกไปเยี่ยมพ่อแล้ว ใบแรกค่ะ วันอาทิตย์เลข1 ใบที่2 ราศีกุม 11 ใบที่3 ราศีพิจิก อุ๊ย ทุกคนเชื่อไหมว่าพิจิกเนี่ยเดือนที่11 ใช่ไหม เนี่ย 1 1 1 1 1 เลข8นะคะ ราศีพิจิก เลข7 4 11 อ่ะ เห็นไหม 11 มาละ 5 แล้วก็วันเสาร์เลข7ค่ะ ราศีพฤษภเลข2 เลข6ค่ะ ใครไม่มีในนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปฟังพลังงานจากไพ่ทาโร่กัน วันนี้เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ The Right Seer Tarot นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอเช็คพลังงานของทุกคนหน่อย Energy ในวันนี้ของทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ขออนุญาตเช็คนะคะ Energy ในวันนี้ของทุกคนเป็นไงกันบ้างคะหัวข้อนี้ก็น่าจะเป็นฟีลแบบเหมือนไพ่เล่าเรื่องเนอะ แล้วก็เปิดเป็นเขาเรียกอะไรอะ ไพ่แนะนำของ Oracle ปิดท้ายแล้วกันนะคะ ใบแรกค่ะ ว้าว จบแล้วนะ จบสิ้นทุกสิ่งอย่าง ไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างที่มันในนี่นะ ดีนะ หมายถึงจบสิ้นแบบความเจ็บปวดอะ หรือปัญหาต่างๆ มันที่มันแบบหนักหนาสาหัสสำหรับคุณอะ มันจบแล้ว มีการยอมจำนน มีการยอมซีโรราบกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นเนาะกับคุณก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันเนี้ยที่มันแบบเฮ้ยมันหนักมากเลยนะ ที่เจอมา มันบาดเจ็บสาหัสเลยอะ ไม่ว่าจะเป็นจิตใจหรือบางคนอาจจะแบบเกี่ยวกับร่างกายก็ได้เกี่ยวกับคนรอบข้างก็ได้นะคะ อันนี้ก็แบบเป็นไพ่สำหรับเฟิร์สได้เหมือนกันเนาะ เพราะว่าพ่อเฟิร์สก็เข้าโรงพยาบาลอยู่ตอนนี้ แต่ว่าเราก็เขาเรียกอะไรอะ เราแบบมันเป็นเขาเรียกเราเข้าใจ เราทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นดีกว่าเราจะไปแบบเหมือนทุรนทุรายหรือเสียใจหรือร้องไห้กับสิ่งที่มันเป็นเนาะ แล้วเราก็แบบเนี่ยทำปัจจุบันให้ดีที่สุด มันเป็นการยอมจำนนแล้วก็วางใจ วางใจกับจักรวาล วางใจกับสิ่งต่างๆในชีวิตเรา ใบที่2 The Magician ว้าว เป็นใบของการ manifest ขั้นสูงสุด เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ คุณไม่ใช่คนธรรมดา ถึงเป็นคนธรรมดาที่พิเศษอ่ะ เป็นคนที่เก่งอ่ะ เก่งสามารถทำได้ทุกอย่าง เป็นนักวางแผน เป็นนักจิตวิทยาก็ได้นะ จริงๆคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าตัวเองแบบเก่งเรื่องจิตวิทยาอะไรเงี้ย ทั้งนักพูดอ่ะ นักวางแผน นักต่างๆนานาได้หมดเลย คุณอยากจะสร้างสรรค์อะไรในชีวิต คุณทำได้หมดทุกอย่างนะ ไม่ แต่ว่าอันเนี้ยมันก็อาจจะ มีบางพลังงานที่มีความเชื่อเก่าๆอ่ะ มีความเชื่อที่มันแบบผิดๆอ่ะ ที่เราฝังอยู่อ่ะ มาปิดทับพลังงาน หรือปิดทับพรสวรรค์ตรงเนี้ยของคุณก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเรายังไม่รู้เราต้องค้นหาแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนปรับเปลี่ยนหรือปรับ เขาเรียกอะไร พัฒนาตัวเอง แล้วก็เหมือนเปลี่ยนความเชื่อของเรา จัดการกับความกลัวของเราอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะค้นพบ the best version ของตัวเราก็ได้นะคะ ใบเนี้ยนะคะ ต้องลงมือทำเท่านั้นถึงจะแบบบรรลุหรือถึงจะแบบ สำเร็จเป้าหมายได้อะไปถึงเป้าหมายได้ ลงมือทำตอนเนี้ย เพราะว่าไอการลงมือทำตอนเนี้ยค่ะ มันจะนำไปสู่แบบความสำเร็จอย่างแน่นอน ไพ่ The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของคนเก่ง คนที่มีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีของเก่าของเดิมมาแบบอยู่แล้ว อาจจะเคยทำมาในอดีตชาติ หรือเคยแบบ ในแบบภพชาติก่อนๆ คุณอาจจะเคยเป็นแบบด็อกเตอร์อะไรเงี้ย เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นมา ถ้าเกิดว่าคุณรู้ว่าปัจจุบันเนี้ย คุณมีพรสวรรค์อะไร คุณเก่งอะไรอะค่ะ นั่นแหละ นะ คุณสามารถต่อยอดมันได้ คุณสามารถเลือกได้ อย่าไปมองแบบอดีตที่มันผ่านไปแล้วเนี่ย สิ่งนี้มันจบไปแล้ว เหมือนคุณกำลังจะไปแบบ ไปเปิดประตูไปสู่บานใหม่แล้วอะนะคะ ว้าว Devil อันนี้เฟิร์สคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความคิด อาจจะเป็นความคิดลบก็ได้ จริงๆ Devil มันได้หมดเลยเรื่องของกิเลส อัตตาตัวตน ความคิดลบๆของเราหรืออะไรเงี้ย ที่มาคอยปิดบังหรือความกลัวก็ได้ ความขี้ต่างๆ ขี้กลัว ขี้เหงา ขี้อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง รวมใน Devil ทั้งหมด มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบคอยปิดกั้นคุณอยู่ อันนี้เราจะต้องสำรวจให้ดีว่า เฮ้ย เนี่ย เรามีอะไรในตรงเนี้ย ที่จะต้องแบบ จะต้องจัดการไหมนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ Two of Pentacles เหมือนไพ่อะบอกว่า จริงๆ หลายๆ พลังงานที่เข้ามาฟังนะ เฟิร์สรู้สึกว่าคุณจัดการตรงนี้ได้เป็นอย่างดีละ เริ่มแบบเข้าที่เข้าทาง เพราะว่าใบ2เหรียญขึ้นมา เป็นเรื่องของความ balance เป็นเรื่องของการแบบปรับตัวสิ่งต่างๆ หรือปรับแบบวิถีชีวิต หรือปรับเรื่องของการเงินก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ เป็นเรื่องของความแบบความ balance นะตอนเนี้ยเหมือนคุณ balance ได้ดีขึ้น เหมือนเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นก็ได้ ว้าว The Fool โห ไพ่ใบนี้มาคือจบ เฟิร์สชอบมาก เมื่อก่อนเฟิร์สก็ยังไม่ค่อยอินกับ The Fool เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าทุกคนต้องการอิสรภาพไหม อิสรภาพในทุกๆแบบ ทุกๆข้อจำกัดของชีวิตอะ การที่เราไม่มีข้อจำกัดของชีวิตอะ มันเป็นอะไรที่แบบฟินมากๆ เฟิร์สเชื่อว่าคุณกำลังจะหลุดจากข้อจำกัดของชีวิต มันจะไม่มีเงื่อนไขอะไรใดๆแล้วต่อจากนี้ไปอะ คุณจะแบบเหมือนแบบกล้าที่จะไฟกับสิ่งที่มันจะแบบเผชิญตรงข้างหน้า กล้าที่จะแบบลุยมากขึ้นอะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิตอะ เนี่ยเห็นปะ จุดจบอะ 10 ถ้าคนดูคลิปไพ่บ่อย คุณจะรู้เลยว่า10ดาบเนี่ยมันคือที่สุดของความแบบหนักหน่วงแล้วอะ หรือเขาจะเรียกกันว่าอะไรนะ Dark Night of the Soul หรือเปล่า นะคะ Dark Night of the Soul มันได้จบลงแล้วนะ มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือคุณอาจจะอยู่ในช่วงของการเคลียร์อัตตาตัวตนก็ได้นะคะ เหมือนแบบเขาเรียกอะไร Ego Death อะไรใดๆ อะไรเงี้ยนะคะ จัดการกับอัตตาตัวเองต่างๆนานา เนี่ยส่วนมากจะเป็นที่ตัวเราเลย ไม่มีใครเลยเนาะ เนี่ยในไพ่เปิดพลังงานมา ตอนนี้เหมือนเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองทั้งนั้นเลย เหมือนคุณจะต้องจัดการกับความคิดตัวเอง จัดการกับความเชื่อเก่าๆของตนเองหรืออะไรต่างๆ เพื่อที่จะเนี่ยนำไปสู่อิสรภาพหรือการเริ่มต้นใหม่ของชีวิต คนคนนี้เขาไม่กลัวแล้วนะ ถ้าคุณมาอยู่จุดนี้คือมันลอยตัวได้แล้ว เพราะรู้สึกว่าเนี่ยคุณลอยตัวได้แล้ว คุณไม่กลัวที่จะตกหน้าผาเลย แล้วมันมีความผ่อนคลายด้วยนะ เพราะว่าอะไร เขาถือ amethyst อยู่เนี่ย amethyst เนี่ยเหมือนเป็นคริสตัลสีม่วงนี้ ช่วยเกี่ยวกับการผ่อนคลาย หรือเกี่ยวกับพลังจิต เกี่ยวกับแบบ การล้างพลังงานลบ เคลียร์พลังงานลบ เหมือนทุกอย่างมันถูกเคลียร์แล้วนะคะ Death and Rebirth โอ้โห ทุกคนดูไพ่ดิ เกินไปมาก คือเขาเรียกอะไร มันเป็นไพ่ของการแบบจบสิ้นวิบากกรรมเก่า วิบากกรรมเก่าที่แบบเกิดขึ้นกับคุณอะ มันจบแล้วเนี่ย มันเป็นการตายแล้วเกิดใหม่ จบเพื่อการเริ่มต้นใหม่ สิ่งใดที่ยังคาราคาซังอยู่ตอนเนี้ย ถ้ายังเป็นอยู่ในปัจจุบันนะ ตัดจบไปเลย อย่าไปเสียดายอะไรทั้งสิ้น เพราะคุณเริ่มต้นใหม่ได้ เหมือนไพ่กำลังจะแบบเปิดบอกบางอย่างอะ เหมือนเป็นสารบางอย่างที่ส่งต่อถึงคุณนะคะ ว่าเนี่ยแสงครั้งใหม่กำลังมาถึง ทุกอย่างกำลังเปิดกว้าง แสงกำลังนำทาง แสงสว่างกำลังนำทางชีวิตคุณ ขอให้คุณก้าวไป จบเรื่องเก่าๆที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตคุณ อะไรก็ตามที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบ พังทลาย รู้สึกเสียใจ รู้สึกเจ็บปวดอะไรเงี้ยค่ะ จบมันไป แล้วก็แบบดึงพลังใจตัวเองขึ้นมาใหม่ อาจจะต้องใช้เวลากับบางคน เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักเนาะ แบบว่า มีลูกมีอะไรแล้ว 1 2 3 4 5 6 อ่ะ แล้วทีนี้อยู่ดีๆแบบคบกันอ่ะ 20 ปี คบกัน 20 ปี อันนี้สมมุติเล่นๆ เราอยู่ดีเลิกกัน มันเป็นอะไรที่แบบจิตเราแตกสลาย เพราะว่ามันมีความผูกพันกัน เราจิตกับเขามันเหมือนไปอยู่ จิตเราไปอยู่กับจิตเขาแล้วอะ เวลาที่เรารักใครใช่ไหม เราจิตเรามักจะแบบไปอยู่กับเขาแล้วครึ่งนึงอะ หรือแบบก้าวขาเข้าไปแบบเกือบเต็มตัวแล้วอะไรเงี้ย แล้วเวลาจะออกมาเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน เคยเป็นไหมล่ะ เวลาที่เราเสียใจมากๆอะ นั่นแหละนะ เขาเรียกว่าจิตแตกสลาย เวลาที่จิตเราแตกสลายบ่อยๆนะ ทุกคนจะสังเกตได้เลยว่า เหมือน เขาเรียกอะไรผลข้างเคียงระยะยาวมันคือ อะไรนะ <laughs> ผลข้างเคียงระยะยาวมันคือการหมดไฟ หมดไฟ ไม่รู้ ไม่มีแรงจะทำอะไรเลย ไม่มี passion ไม่มีความ create ไม่มีความสร้างสรรค์อะไรใดๆเลยนั่นแหละ เหมือนเราเคยแตกสลายมาก่อนนะคะ เฟิร์สคนหนึ่งเหมือนกัน คือก็สามารถแบบมาแนะนำ หรือไม่ใช่แนะนำดี จะพูดแนะนำมันก็เหมือนแบบ เหมือนมันเกินไปเนาะ เหมือนมาแชร์ประสบการณ์กับทุกๆคนดีกว่าว่าเรา เฟิร์สคิดว่าเราทุกคนแหละก็เคยเจอเรื่องที่แตกสลายกันมาก่อน แต่เราก็สามารถเก็บจิตเก็บใจกลับคืนมาได้เหมือนกัน เราสามารถแบบหลอมรวมตัวเราให้กลับมาใหม่ได้ จิตของเราอ่ะมันสามารถดึงกลับมาใหม่ได้ หนึ่งเลย เฟิร์สใช้วิธีการทำสมาธิบ้าง แต่ช่วงนี้เฟิร์สไม่ได้ทำเลยนะ เฟิร์สก็แบบเหมือนอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แล้วก็วางใจมากขึ้น แต่ว่าจริงๆเฟิร์สก็ไม่ได้อยากจะแบบเหมือนหยุดทำสมาธิไปหรอก ก็เดี๋ยวกลับมาทำใหม่ แต่ว่าคือเราไม่อยากเขาเลย เราไม่อยากบังคับจิตเราอ่ะ จิตเราเขาจะพาเราไปทำเอง แต่เราแค่คอยรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ก็พอ ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ต่างๆนานาใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราไปบังคับว่าเฮ้ยเราต้องนั่งนะเพื่ออะไร เนี่ยมันจะกลายเป็นความอยากไปแล้ว นะคะ เมื่อก่อนเฟิร์สก็แบบมีแต่ความอยากอะ อยากนั่งสมาธิให้สงบ อยากนั่งสมาธิให้แบบเห็นนั่นเห็นนี่อะไรเงี้ย จนแบบตอนนี้ก็คือวางใจมากขึ้น จะเห็นเมื่อไหร่ก็เห็นช่างมันแหละ จริงๆก็เหมือนไม่ได้อยากเห็นแหละ อยากจะแบบหลุดพ้นมากกว่า ต่อนะคะ 8 เหรียญเนี่ยทุกคน ตัวคุณเองนะ คุณเป็นคนที่แบบมีไอเดียต่างๆมากมาย มีความเก่งเฉพาะด้าน คุณสามารถเป็นแบบ professional เป็น master ของงานนั้นๆได้อะ งานที่คุณสนใจ สิ่งที่คุณสนใจ แล้วคุณสามารถทำเงิน หาเงินได้แบบหลายช่องทางด้วยก็ได้ บางคนแบบเหมือนถ้างานหลักหรือแบบสิ่งที่แบบเหมือนคุณทำอยู่แล้ว มันโอเคแล้ว คุณสามารถแบบ มันมีช่องทางอื่นได้อีกอะ นะคะ ในพลังงานของคุณ สองดาบ สองดาบนี่เป็นไพ่ของความลังเลอยู่ ยังเหมือนมีความไม่แน่ใจหรือลังเลกับบางสิ่งบางอย่าง ยังไม่พร้อมที่จะแบบ เอายังไงดีอะ ฉันไม่ชัวร์ ถ้าเกิดว่าฉันก้าวไปเนี่ย ฉันเลือกไปเนี่ย มันจะใช่จริงหรอ มันจะถูกจริงไหมนะคะ แต่ขอให้เชื่อมั่นนะ เพราะ The Magician ขึ้นมาแล้วว่าลงมือเลย จัดการเลย เลือกไปเลย ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหน มันเป็นทางที่ดีที่สุดของคุณทั้งนั้น ก็ทุกคนลองแบบนึกดูว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณอยากกลับไปแก้ไขอะไรไหมสำหรับเฟิร์สนะอันนี้เฟิร์สก็แชร์ประสบการณ์เฟิร์สคิดว่าเฟิร์สไม่อยากกลับไปแก้ไขอะไรแล้วเพราะว่าที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้วใน way นั้นๆมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องที่สุดหรือดีที่สุดอะไรเงี้ยแต่ว่าสำหรับเราตัวเราเองเราคิดว่าเฮ้ยตอนนั้นเราก็แบบเลือกทางที่ดีที่สุดแล้ว บางทีมันอาจจะแบบผิดพลาดแต่ว่าเราก็ได้รับบทเรียนในตรงนั้นนะคะนี่ก็เหมือนกัน2ดาบเนี่ยบอกขึ้นมาว่าไม่ว่าคุณจะลังเลอะไรนะคะขอให้แบบเด็ดขาดไปเลยตัดสินใจไปเลยแล้วผลลัพธ์มันจะแบบเกินคาดกว่าที่คุณคิดก็ได้ ยิ่งลังเลยิ่งช้าแล้ว The Magician ขึ้นมาแสดงว่าเขากำลังจะบอกคุณว่า ถ้ายังไม่ทำตอนนี้ยังไม่ลงมือทำอะไรในตอนเนี้ยที่แบบทำได้อะโอกาสเนี้ยจะถูกรั้งท้ายไปอีกนะคะ ถึงโอ๊ยคลิปอะโอ๊ยทุกคนเชื่อไหมว่าแอบขนลุกเบาๆคลิปเนี้ยถึงชื่อว่าวันของคุณมาถึงแล้วคลิปเนี้ยเฟิร์สชื่อเนี้ยเฟิร์สอาจจะทำแบบเดือนละครั้งนะคะ แล้ววันนี้รีบอ่านซะด้วยเนี่ยไม่รู้ว่าน้าเฟิร์สจะมารับตอนไหนเนาะปกติจะมาแล้วตั้งแต่แบบช่วงแบบบ่ายสองครึ่งอันนี้อาจจะ late นิดนึง เนี่ยแหละอีกไม่กี่นาทีเฟิร์สว่าน่าจะมีเสียงรถมาแล้ว ก็เดี๋ยวอ่านให้จบJustice นะคะเป็นไพ่ของความยุติธรรมของความเป็นกลางมากที่สุดณตอนนี้ถ้าเจอเหตุการณ์ใดๆหรือข้างหน้าต่อไปก็ได้หรืออดีตที่ผ่านมาเหมือนตอนนี้คุณได้หยุดไตร่ตรองอ่ะหรือไพ่กำลังจะบอกว่าให้คุณหยุดไตร่ตรองให้แบบมันเป็นกลางที่สุดไม่ว่าจะมีการตัดสินใจหรือเลือกทางใดอ่ะขอให้แบบนึกถึงตนเองไว้ก่อนเอาตนเองไว้ก่อนแล้วก็สมมุติว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่แบบ คุณกำลังอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบเฮ้ยมัน toxic มันบั่นทอนจิตใจมานานแล้วอะไพ่ใบนี้กำลังถามคุณว่า คุณเจ็บมากพอหรือยังเหนื่อยมากพอหรือยังคุณออกมาได้หรือยังจากเหตุการณ์เนี้ย ควรออกมาได้หรือยังอะไรเงี้ยเหมือนให้คุณไตร่ตรองกับตัวเองถามตัวเองชั่งน้ำหนักดูให้แบบมันเป็นกลางมากที่สุดให้ทั้งตัวคุณด้วยแล้วก็ถ้าสมมติมีบุคคลอื่นมาร่วมด้วยก็ขอให้แบบเป็นการตัดสินใจที่เป็นกลางมากที่สุดนะคะ อ่ะใบสุดท้าย ว้าว High Priestess ทุกคน ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วอะใบเนี้ยนะคุณไม่ธรรมดาจริงๆคุณเป็นคนที่แบบมีของเก่าของเดิมอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องแบบเชื่อเรื่อง เหนือธรรมชาติอะไรใดๆด้วยนะเป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณ intuition แรงมากintuition แรงเซนส์แรงถ้าเกิดว่าคิดว่าแบบเฮ้ยเราไม่ค่อยแน่ใจเนี่ยถ้าเกิด2ดาบมาแสดงว่าเหมือนไม่มั่นใจในเซนส์ตัวเองขอให้ใช้เวลาฟังเสียงภายในตนเองบ่อยๆเยอะๆหรือช่วงเวลาเนี้ยเวลาที่จะทำอะไรก็ตามหรือตัดสินใจอะไรก็ตามอ่ะให้ฟัง inner voice ของคุณหรือเสียงภายในเสียงเรียกภายใน หรือเสียงในหัวปิ๊งแวบอะไรต่างๆ ลองสังเกตให้ดีทรายสัญญาณบางอย่างนะคะ หรือความฝันก็ได้ ความฝันก็อาจจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับคุณ แต่เราก็ไม่ต้องไปอินกับมันมากเท่าไหร่นักหรอกเรื่องความฝันหรืออะไรต่างๆนานา เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรารู้อะไรก็ต้องวางอยู่ดี ทุกอย่างมันก็ต้องวาง เราไม่สามารถถืออะไรได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างยิ่งถือยิ่งหนักเนาะ นะคะ High Priestess เนี่ยก็บ่งบอกได้แล้วว่าคุณคือแบบเคยทำมาก่อนแล้วอะมันไม่ใช่แบบ ชาตินี้ชาติเดียวที่คุณเคยทำมา สมมติคุณเป็นนักปฏิบัติอยู่ในช่วงนี้ คุณสวดมนต์ทำสมาธิหรือใครที่เพิ่งเข้าเส้นทางมารู้สึกว่าอยากจะศึกษาเรื่องจิตวิญญาณจักรวาลพลังงานอะไรต่างๆนานา ก็ไม่บังเอิญเหมือนกันนะคะ แสดงว่าเนี่ยคุณกำลังจะถูกปลุกให้ตื่น หรือบางคนคุณแบบก็ตื่นมาแล้วหลายๆเรื่องนะคะ ก็อาจจะตื่นขึ้นไปอีกก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลด้วย เหมือนตัวคุณนะมีการเชื่อมต่อกับจักรวาลมากขึ้น มีความโฟลว์มากขึ้น อะไรใดๆที่แบบมันติดขัด อะไรใดๆที่แบบคุณลังเลสงสัยหรืออะไรต่างๆ มันจะเปิดมากขึ้นนะคะ ยิ่งอยู่กับตัวเองมากเท่าไหร่ ทำความเข้าใจกับตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะเข้าใจสถานการณ์ภายนอกมากเท่านั้น และจะยิ่งปลดล็อกไวมากเท่านั้นนะคะอ่ะ ใต้สำรับเป็น King of Cups จริงๆก็ไม่ได้อยากจะเปิดหรอก แต่เปิดมาเป็นไพ่บุคคลเนาะ เป็นไพ่ของ คนที่มีความสุขุมนุ่มลึก มีความนิ่ง เป็นครูบาอาจารย์ได้ พลังงานของคุณอาจจะเคยเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้สอนมาก่อน หลายๆคนคุณอาจจะเกิดวันพฤหัสหรือเปล่า อันนี้เดามั่วๆนะ <laughs> อันนี้ก็พูดไปเรื่อยเนาะ เพราะเห็นเขาพูดกันเนาะว่าคนเกิดวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นครูบาอาจารย์ แต่ไม่จำเป็นจะไม่ใช่เสมอไปทุกคน มันอาจจะเป็นสิ่งที่แต่ละคนแบบแตกต่างกันไป แต่พลังงาน energy เนี้ย หลายๆคนเนาะ ส่วนมากเลยสัก 80% ที่เข้ามาฟังเนี่ย คุณสามารถให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดีมาก แล้วเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เป็นคุณเป็นคนที่แบบน่าเคารพนับถือ เป็นคนที่น่ายกย่องอ่ะ คนคนหนึ่งเลย หรือในอนาคตก็ได้นะคะ คุณจะเป็นคนที่แบบ เป็นที่ปรึกษาให้ใครหลายๆคนได้ คนชอบมาปรึกษากับคุณอะไรเงี้ย เวลาที่มีแบบปัญหาอะไรก็อยากจะแบบได้รับคำแนะนำจากคุณ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย แบบมาเล่าให้คุณฟัง หรือแค่เป็นคนที่รับฟังได้ดีก็ได้นะ คนคนเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่รับฟังได้ดี รับฟังผู้อื่นได้ดี เข้าใจผู้อื่น นะคะ เพราะว่าเนี่ย เฟิร์สดูจากพลังงานจะเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจคนอื่นมาก เป็นคนที่มีเซนส์แรงเหมือนกัน เป็นครูบาอาจารย์ เป็นพ่อหมอแม่หมอก็ยังได้เลยไพ่ใบนี้นะคะแล้วเพราะว่า energy เขามีความ balance มาก พลังงาน balance อารมณ์ balance ความรู้สึก balance มีความสงบนิ่งนะคะ โอเค เนี่ยนะ ทั้งหมดเนี่ย เฟิร์สเหมือนเฟิร์สได้พูดไปแล้วเนาะว่า หัวข้อเนี่ยวันของคุณมาถึงแล้วเนี่ย มันมาถึงแล้วจริงๆนะคะ ทำอะไรได้นิดๆหน่อยๆนะ ปัจจุบันเนี่ยลองดูนะคะ อ่ะ โอเค ต่อไปเรามาต่อกันด้วย ไพ่ Oracle กัน มาดูว่า Oracle อยากจะแนะนำอะไรกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้าง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายตาย ไพ่อยากบอกอะไรกับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้บ้างคะ Invite peace หรอ เหมือนแบบเกี่ยวกับการสันติอะ สันติคือทางออกแล้วกัน เหมือนแบบ เหมือนไม่ว่าจะมีความขัดแย้งหรืออะไรใดๆก็ตามอะ เราเลือกทางที่เป็นสันติไว้ก่อนดีกว่า ไม่มีปัญหากับใคร ไม่มีนู่น ไม่มีนี่กับใครอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนเป็นการที่เราปรับ โอ้ตาย <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหม พี่เขาน่าจะข้างหน้าบ้านมีการเหมือนแบบ ทำเหล็กอะไรสักอย่าง เฟิร์ส เดี๋ยวเฟิร์สปิดประตูแป๊บนึง ปิดประตูก็มืดอีก เฟิร์สแง้มๆไว้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะจบคลิปแล้วเนาะ โอเค เหมือนแบบให้เราเลือกทางสันติอะ เหมือนกับการที่เราแบบรู้ทันอารมณ์ตัวเองอะ เราจะไม่สาดอารมณ์ใส่ใครอีกอะ สมมติมีคนมาด่าเรานินทาเราว่าเราใช่ไหม ปกติเราก็อาจจะแบบสวนกลับไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่านะตอนนี้มันไม่ใช่อะ เราเลือกทางที่เป็นสันติ เลือกที่จะไม่มีปัญหากับใครดีกว่า หรือตัวคุณเองนะ ตอนนี้คุณรู้สึกว่าฉันแบบเบื่อแล้วกับความวุ่นวายต่างๆ เบื่อความขัดแย้งต่างๆ ฉันขอฉันอยู่สงบสงบดีกว่า อะไรแบบประมาณนี้ Play นะคะ Play ใบนี้นะ จะหมายถึงแบบ คุณจะอยู่บนโลกนี้ยังไง คุณจะเป็นผู้ถูกล่าหรือคุณจะเป็นผู้สร้าง ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ เหมือนแบบเราจะเป็นผู้ถูกกระทำหรือว่าเราจะเป็นผู้สร้างอะ อยู่บนโลกใบนี้เราสามารถเป็นผู้สร้างได้นะ เราจะเล่นเกมบนโลกนี้ยังไง คิดซะว่าบนโลกนี้เป็นสนามเด็กเล่น สนามหนึ่งที่เราจะแบบมาสร้างสรรค์ชีวิตของเรา หรือเราจะเป็นผู้ถูกกระทำแบบ โอ๊ย ทำไมชีวิตฉันต้องมาเจอแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย เราสามารถเปลี่ยนเขาเรียกอะไร เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนแบบจิตใต้สำนึก เปลี่ยนอะไรก็ตาม ให้แบบเราเป็นผู้สร้างได้อะ ให้เรามาถือไพ่ได้อะนะคะ ประมาณนี้ Set your intention หรือว่า เหมือนแบบจัดความตั้งใจของคุณเหมือนเซตเป้าหมาย เซต อะไรวะเนี่ย เซตความตั้งใจของคุณแล้วกัน จัดการความตั้งใจของคุณเหมือนเขียนออกมาแบบว่าคุณตั้งใจที่แบบจะทำอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย หรือตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายของคุณ คุณมี plan ที่จะ หรือตั้ง goal ก็ได้เนาะ ประมาณเนี้ย เหมือนไพ่ประมาณ ไพ่กำลังจะบอกว่าแบบ เหมือน ให้ตั้ง goal แบบเล็กๆไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ย เป้าหมายเล็กๆ ค่อยๆทำไปทีสำเร็จทีละนิดทีละนิดอะ Clear away old energies ใบนี้ก็หมายถึงการเคลียร์energy เก่าๆ พลังงานเก่าๆ ที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเราแล้ว ที่มันไม่ส่งผลให้ทำให้ชีวิตเราแบบดีขึ้นนะคะ ความเบื่อหน่ายก็ได้นะ ได้หมดเลย อะไรที่มันเป็นพลังงานเก่าๆอะไรเงี้ย เราอาจจะไป grounding ก็ได้ การอยู่กับปัจจุบันให้มากขึ้น การ grounding อยู่กับธรรมชาติ ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้น ใกล้ชิดกับธรรมชาติไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปอยู่ใกล้ๆแบบภูเขาทะเลอะไรเงี้ยเสมอไปทุกคน แค่เราอยู่กับลมหายใจหรือเนี่ยปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติของเรา เราเป็นผู้ดูผู้รู้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเราได้ grounding แล้ว หรือจะร้องเพลงก็ได้นะ ได้หมดเลย ร้องเพลงเต้นเหมือนกันเลย มันเหมือนเป็นการปลดปล่อยจิตวิญญาณของเราให้ออกมา ปลดปล่อยจิตวิญญาณความเป็นเด็ก ความไร้เดียงสาของเรากลับคืนมาก็ได้ ผู้ใหญ่ทุกคนอะไรเงี้ย เคยเหมือนแบบลืม เขาเรียกลืมเรื่องราว ลืมสิ่งต่างๆในวัยเด็กเราไปแล้วอะเราสามารถกลับมาแบบ กลับมาเป็นแบบ ดึงความเป็นเด็กของเราให้เต็มที่ แล้วมันอาจจะแบบมีอะไรที่เราแบบไม่คาดไม่ถึงก็ได้นะคะ เกิดขึ้น หรือ ล้างพลังงานอีกอย่างด้วยน้ำก็ได้ค่ะทุกคน สำหรับเฟิร์สเนาะ เฟิร์สเวลาที่แบบ energy แบบ มันซบเซา มันแบบ มันนอยๆ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เบื่อเบื่ออะไรเงี้ย พอเฟิร์สอาบน้ำปุ๊บ เฟิร์สเปลี่ยนเลยอะ มันแบบ energy มันถูกล้างไปโดยปริยายเลย แล้วก็เหมือนมีรุ่นพี่คนนึงที่เขาแบบเหมือนศึกษาเรื่องสายพลังงานอะไรเงี้ยใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรนะ เขาก็บอกเฟิร์สว่า เฟิร์สเนี่ยถ้าเหมือนพลังงานจะลงหรือจะไหลอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ตอนที่เฟิร์สอาบน้ำ ตอนที่แบบเหมือนได้แช่น้ำอาบน้ำ แล้วก็อีกอย่างนึงตอนที่อ่านไพ่ ตอนที่อ่านไพ่อะ มันพลังงานมันจะมาเอง เฟิร์สจะแบบอ่านไพ่ flow แต่มันก็มีนะบางทีที่แบบเหมือนเฟิร์สแบบไม่มีสมาธิจดจ่ออยู่กับไพ่อะ เหมือนแบบไปคิดอยู่ดีๆมันปรึ๊บไปคิดนู่น หรือบางทีมีสิ่งเร้าข้างๆที่รบกวนอะไรเงี้ย เฟิร์สก็ยังแบบ control ไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่นะคะ สุดท้ายค่ะทุกคน Be Friend Be Sure ใบนี้อีกแล้วเหรอ เหมือนอะเฟิร์สในความเข้าใจของเฟิร์สแล้วกันเนาะเหมือนประมาณว่าแบบเป็นเพื่อนกับความสุขเหมือนเราลองหาความสุขแบบกับสิ่งรอบข้างรอบตัวแบบให้เจออะไรเงี้ยเหมือนเราสามารถแบบมีความสุขได้ง่ายๆไม่จำเป็นว่าต้องแบบเฮ้ยจะต้องมีอย่างนี้เราถึงจะมีความสุขได้เนี่ยณตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ยเรามีอะไรได้บ้างที่ทำให้เรามีความสุขได้บ้างถึงแม้ว่าแบบเฮ้ยอย่างเช่นอะ ตังเราจะไม่พอใช้สิ้นเดือนอะไรเงี้ยหรือเราแบบกำลังมีปัญหาอะไรอยู่อะแล้วเนี่ยปัจจุบันเนี้ย เราจะมีความสุขเราจะยิ้มกับอะไรได้บ้าง ลองถามตัวเองก็ได้ค่ะ วันนี้เรารู้สึกขอบคุณอะไรบ้างในชีวิต ขอบคุณอะไรที่เราแบบมีอยู่นะตอนเนี้ย หรือวันเนี้ยมีอะไรที่ทำให้เรามีความสุขบ้าง อย่างละ3ข้อนะคะ ลองดูมันอาจจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น อย่างเช่นวันนี้ใช่ไหม เมื่อเช้าเนี้ยเฟิร์สฟังพอดแคสต์หนึ่ง แล้วเขาก็ถามคำถามประมาณนี้แหละ แล้วเฟิร์สก็แบบนอนกอดน้องหมาเฟิร์สอยู่พอดีเลยอะ แล้วเฟิร์สก็แบบอุ๊ยแบบมันเขาเรียกอะไร สารเอนโดฟินหลั่งเลยอะ เขาเรียกเอนโดฟินเนาะ ไม่รู้ที่แบบเหมือนกอดสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ย มันจะมีสารความสุขหนึ่งอะที่มันหลั่งออกมาเฟิร์สรู้สึกแบบฟินอะ แบบเหมือนน้ำตาจะไหลเลยอะทุกคน มันแบบ เฮ้ย ฉันขอบคุณที่แบบฉันยังมีน้องหมานี้อยู่นะ เพราะเฟิร์สก็อยู่กับหมาสองคน <laughs> สองคน อยู่กับหมาเนาะ อยู่กับหมา2ตัว อะ ไม่ใช่อีก นั่นแหละ ประมาณนี้นะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้นานอยู่นะ 25 นาทีเลย โอเค ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ บ๊ายบายค่ะ